ในครัวเล็กๆของร้านอาหารชื่อ ครัวบ้านทุ่ง มีพ่อครัวคนหนึ่งชื่อ ลุงเพิ่ม ชายวัยห้าสิบกว่าๆใบหน้าเคร่งขรึม เสียงดังเหมือนเครื่องครัวที่กำลังถูกเคาะอยู่ตลอดเวลา ใครหั่นผักไม่เท่ากันอีกแล้ว จะทำกับข้าวให้คนกินหรือให้ควายกินกันแน่ เสียงลุงเพิ่มตะโกนจากหลังครัวจนลูกมือสะดุ้งกันเป็นแถว แม้จะขี้บ่นแต่ฝีมือลุงเพิ่มนั้นไม่ธรรมดา แกทำอาหารอร่อยจนลูกค้าติดใจ แถมมีประโยคเด็ดที่พูดประจำว่า อาหารมันสะท้อนใจคนทำ ถ้าใจร้อนก็ไหม้ ถ้าใจเย็นก็อร่อย วันหนึ่ง ลูกมือใหม่ชื่อเมย์เข้ามาทำงาน เธอเป็นสาวใจดี แต่ไม่เคยจับมีดในครัวจริงจังมาก่อน แน่นอน ลุงเพิ่มบ่นตั้งแต่วันแรกที่เจอ อย่าเอามีดมาจ่อใกล้นิ้วสิแม่คุณ นี่ครัวนะ ไม่ใช่สนามรบ แต่แทนที่เมย์จะกลัว เธอกลับยิ้มและตอบเบาๆ หนูจะพยายามนะคะลุง ขอบคุณที่สอนค่ะ ผ่านไปหลายสัปดาห์ จากเสียงบ่นกลายเป็นเสียงแนะนำ จากสายตาดุกลายเป็นสายตาเอ็นดู วันหนึ่งตอนร้านปิด ลุงเพิ่มยืนมองเมย์จัดจานข้าวผัดจานหนึ่งอย่างตั้งใจ กลิ่นหอมอบอวลคล้ายฝีมือลุงเองไม่มีผิด อืม ใช้ได้แล้ว หนูทำได้แล้วล่ะคะลุง เมย์ถามอย่างดีใจ ลุงเพิ่มหัวเราะเบาๆ <laughs> ยังหรอก ยังขาดอยู่อย่างหนึ่ง ขาดอะไรคะ ขาดเสียงบ่นของลุง ทั้งคู่หัวเราะขึ้นพร้อมกันในครัวที่เคยตึงเครียด วันนั้นเสียงบ่นหายไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะและกลิ่นอาหารอร่อยอบอุ่นหัวใจ